เรียนรู้ว่าต้องให้เป็นคนที่เข้มแข็ง เชื่อมั่นในพระเจ้า เรียนรู้กับพระเจ้าตีสนิทกับพระเจ้า อย่าลุ่มหลงในทางที่แบบมันไม่ดี
ถ้าถ้าเรียนก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเนาะที่แบบเราเรียน Sunday School อะไรพวกนี้เนาะหรือว่าเราเรียนจากพ่อแม่เราอย่างเงี้ยแม้ว่าคุณยายเราอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเอาจริงที่เรามารู้สึกรู้สึกว่าแบบเราอินกับเรื่องราวของพระเยซูมากๆคือตอนที่เราโตแล้วว่าโอ้พระเยซูแบบไถ่บาปให้เราเสียพระองค์ทรงไถ่บาปให้เราจงแบบเสียชีวิตบนไม้กางเขนแล้วก็เราถึงขั้นร้องไห้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความรักความรักของพระเยซูคือเป็นความรักที่อากาเป้ก็คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันจะมีในโลกได้ยังไงหรอของความรักของพระเยซูอย่างเงี้ยเหมือนในโลกเราจะไปหาเจอได้ยังไงมันไม่มีอ่ะขนาดที่แบบ พ่อแม่เราให้เราหรือว่าแฟนเราให้เราไม่เท่ากับพระเยซูให้เราเนาะอันนั้นคือพระเยซูให้เราเลเวลที่เราไม่สามารถหาอะไรมาเทียบได้อย่างเงี้ย
รู้จักพระเยซูคริสต์ ในการ ที่หนู มาเรียนโรงเรียนราวี โรงเรียน Sunday School และหนูได้ฟังเรื่องราวของพระเยซู พอหนูกลับบ้านแม่ก็เล่าให้หนูฟังค่ะ
รู้สึกโชคดีค่ะ เพราะว่า นักเรียนที่อื่นเขาก็ต้องแบบหางานพิเศษ เช่น ถ้าเขาอยากเรียนกีตาร์เขาก็ต้องแบบจ้างครูพิเศษมาสอน แต่ว่าคริสเตียนของเราก็คือจะมีครูที่สอนดนตรีให้เราเป็นพิเศษ สอนอะไรแบบหลายประเภทเลยแบบนี้ค่ะ
ได้มาเข้าโบสถ์ทุกอาทิตย์ ได้มาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ค่ะ
บางครั้งก็แบบจะจับกลุ่มกันคุยกันเกี่ยวกับความโชคดีที่พระเจ้ามอบให้อะไรแบบนี้
แบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูกับเพื่อนในช่วงเวลาว่างค่ะ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดจงขอและจะได้ เพราะเวลาที่เราขอพระเจ้าก็จะให้เราค่ะ
สดุดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นบทของดาวิดที่ ตอนที่เขาเลี้ยงแกะเขาก็จะแบบแต่งเพลงขึ้นมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าที่อยู่กับเขาในการดูแลสัตว์เลี้ยงของเขาที่รอดพ้นจากสิ่งอันตรายต่างๆที่เข้ามาใกล้เขาแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นอยู่ป สี่ คือวันนั้นเป็นวันพุธต้องไปเรียนลูกเสือ แต่ว่าเนื่องจากเสื้อผ้ากองเป็นขยะแล้วก็หาผ้าพันคอไม่เจอ ตอนนั้นก็เลยแบบอธิษฐาน อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้ลูกหาผ้าพันคอเจอ เพราะว่ากลัวว่าครูจะลงโทษ ตอนนั้นก็อธิษฐานไปด้วยร้องไห้ไปด้วย แต่สุดท้ายพระเจ้าก็แบบตอบคำถาม แล้วก็หาผ้าพันคอก็เจอในกองขยะพวกนั้นเลยค่ะ
เวลาที่หนูจะสอบหนูจะขอพระเจ้าว่าขอให้หนูสอบผ่านค่ะ
เพื่อนเคยถามว่าสวรรค์มีอยู่จริงไหมแบบเนี้ยแบบถ้าสวรรค์ของศาสนานั้นกับศาสนานี้มันแตกต่างกันยังไงแล้วก็เลยตอบแบบว่าก็แค่เป็นคนดีทำความดีไม่ทำความชั่วแบบนี้ก็น่าจะได้ขึ้นสวรรค์ทุกคนก็ตอนนั้นยังไม่รู้อะไรก็เลยแบบตอบไปแค่ตามความเข้าใจของเรา
ครั้งหนึ่งครูถามว่าถ้าจบจะไปเรียนต่อที่ไหน หนูก็เลยบอกว่าหนูอยากเป็นผู้เผยพระวจนะ และครูของหนูไม่รู้ เลยบอกว่าหนูจะไปเป็นแม่ชีเหรอ จากนั้นเพื่อนเพื่อนบางคนก็เลยเรียกหนูว่าแม่ชีแม่ชีค่ะ แต่หนูก็ไม่สนใจค่ะ ตอนเด็กหนูไม่คิดไม่ฝันว่าอยากเป็นอะไร แต่ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็นผู้เผยพระวจนะค่ะ
อืม สื่อสารในสิ่งที่สุภาพ <laughs> อย่างเช่นแบบเราไม่โพสต์คำหยาบในโซเชียลเนาะแล้วก็ใช้ข้อพระคัมภีร์ในการหนุนใจหรือการเป็นพยานชีวิตทางโซเชียลอะค่ะแล้วก็การแชร์ข้อพระคัมภีร์ที่สร้างสรรค์แชร์อะไรที่มันสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะใช่
ฟังเพลงสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าประทานเสียงที่เพราะให้แก่หนู เพราะว่าคือครูมักจะแบบชวนหนูไปร้องเพลงก็คือเสียงมันแบบโชคดีอะพระเจ้ามอบให้อะค่ะ ก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้
ท่องพระคัมภีร์ต่างๆค่ะ
โอ้ถ้าอืมเอาจริงๆนะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าสำหรับเราเองเราคาดไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้ว่าบางคนเขาบอกว่าพรสวรรค์พรแสวงเนาะแต่พี่รู้สึกว่าพอมันพูดถึงแล้วของประทานนี่เนาะก็คืออย่างเรื่องของการร้องเพลงการพูดนี่เนาะแต่เอาจริงนะกว่าพี่ส้มจะเป็นคนที่กล้าพูดอย่างเนี้ยเมื่อก่อนพี่คนที่แบบ introvert มากๆแล้วก็เป็นคนที่กดหมายถึงเหมือนล็อกตัวเองอะเหมือนล็อกตัวเองข้างในเนาะไม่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 เข้าสังคมอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็เอ่อแต่พระเจ้าให้ของประทานที่ที่ดีมากๆคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะการพูดทักษะการ entertain อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นของประทานที่พระเจ้าทรงให้นะให้ได้ทันเวลาไม่ได้ให้ทันทีด้วยเนาะอืมพี่จริงๆพี่ส้มก็เริ่มทำแล้วก็คือเริ่มคิดเป็นระยะหนึ่งแล้วเราคิดว่าอธิษฐานพระเจ้าด้วยแหละว่าเอออยากทำงานด้านสื่อแบบสื่อที่แบบเป็นพระเป็นพระพรแล้วก็เป็นการประกาศเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานด้านโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของคำพยานชีวิตการเผยแพร่เรื่องของกิจกรรมต่างๆที่น้องๆในคริสตจักรหรือว่าชุมชนได้ทำเนาะเป็นการที่แบบเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube เนาะคะตอนนี้พี่ส้มทำแล้วมีสองช่องเอ่อนี่นะคะ T T F Church แล้วก็สารสารวินสาราวินเนาะอันนี้ถ่ายทอดเรื่องของสังคมแล้วก็นี่จะเป็นเรื่องของด้านจิตวิญญาณแล้วก็มีเรื่องของเพจด้วยค่ะที่ทำแล้วก็คิดว่าก็อยากจะทำงานของด้านสิทธิแล้วก็สิ่งแวดล้อมไปเรื่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราเราคิดว่าเป็นเรื่องที่พระเจ้าน่าจะให้เวเราให้เราทำทางนี้อ่ะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้ทำ
คำพยานชีวิตให้กับคนทุกคนค่ะ
จะไปเป็นพยานชีวิตให้กับเพื่อนที่เขาแบบยังไม่รู้จักพระเจ้าดี แล้วก็จะพยายามพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าให้มากขึ้นค่ะ